ยามแลงครับ ปีโป้จะออกไปสวน ย่าเฒ่าเฮ็ดหยัง
กินน้ำเป็นไง
<laughs> ไปทางไหนครับไปทางไหนครับ สิไปไสครับ สิไปครับไปทางไหนครับ โอ้ยหาหมองขี่แล้วครับ ไปแล้วครับมาทางพี่ครับมาทางพี่ครับ เร็ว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  มาทางพี่มาทางพี่จะเข้าป่าเข้าเมืองไปทัวร์ปะนั่น มาทางพี่มาทางพี่ไปหายาตีเล่น โอ้มาแล้วครับแก๊งมาแล้วครับรวมแก๊งแล้วครับ มามามา รวมแก๊งแล้วครับ ทางพี่ทางพี่ทางพี่ <laughs> ไปไปไปทางนี้ทางนี้ลูกมาทางนี้มา เร็ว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  เฮ็ดหยังล่ะโอ้ยหาหมองขี่ ทางนี้ครับทางนี้ครับ ไปแล้วครับ พ่อว่าสิพาออกไปสวนปะนะออกไปแล้ว บ่กล้าไปไหมพี่น้อง ไปพ่อหมากลุ่มหนึ่งอยู่ กลางถนนหนทางเขาเลยเห็นเขาเลย บ่กล้าไปเขาเลยอวยกลับพ่อเลยย่างพาเขากลับคืน ย่านเขาเลยบ่คือ แก๊ง ไอ้หมูไอ้กี้ไปหิจากเขาเสียแล้ว พี่หมูพี่กี้ไปไม่รอปีโป้เลยปีโป้ต้องเดินกลับบ้าน ปีโป้เดินกลับบ้านคนเดียว มาลูกไหม เร็ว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  กลับบ้านดีกว่าเรา พี่ๆเขาไปไม่รอปีโป้เลย <laughs> คุณย่าข้างบ้าน เขาแซวปีโป้ ถึงที่หมายแล้วครับ ปีโป้ไปไม่ได้เลยพี่เขาไม่รอปีโป้เลยวันนี้ ปีโป้ต้องเล่นคนเดียวเลยวันนี้ ปีโป้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยพี่เขาไปไม่รอปีโป้เลย ไปย่างห้างพุ่นลูกไป ผู้เดียวเฮาถ้าเฮาก็เล่นอยู่นี่ล่ะเฮา บ่ต้องไปง้อไอ้ หมีไอ้กี้เลย เล่นแต่เฮาก็ได้เนาะปีโป้ ปีโป้เล่นคนเดียวก็ได้ไม่ต้องง้อแล้ว ไม่ต้องง้อพี่เขาแล้ว ครับปีโป้เนาะ เล่นคนเดียวก็ได้ มาทางนี้ลูกมา เร็วเร็ว จ๋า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  อย่าไปลงร่องน้ำอย่าไปลงร่องน้ำมันจะลงร่องน้ำ ทางร้านเล่นเนินดินทรายผู้เดียวติบ่นี่ แม่นหมู่เขาบ่ถ่าเลย โอ้ตาย <laughs> บ่คึกคืนเลยจิล่ะ พี่ๆเขาไม่รอบักหลาเลย กองไฟไง กองไฟไง หมดสิทธิ์เลยปีโป้วันนี้กองฟาง กองฟางคุณย่าเขาเผากองฟางเรียบร้อยแล้ว มาพี่มาลูกมาทางนี้ ใกล้กองไฟหลาย แค่นี้ก็อุ่นแล้วล่ะกองไฟกองบักใหญ่นึง เตะเตะเตะ กองไฟกองมาเลอะเลยคุณย่าเขาเผาฟางเรียบร้อยแล้ว บักหลาเลยว่ามีที่ตีลังกาเลย ปีโป้ไม่มีที่ตีลังกาเลยทีนี้ คุณย่าเขาเผาฟางเรียบร้อย ทำความสะอาด กองฟางทำความสะอาดถนนหน้าบ้านพร้อม พุ่นย่างไปหน้าบ้านเฮาไปลูกไป เร็ว ย่างไปหน้าบ้านเฮาก็ได้เนาะปีโป้ โอ้ยคุณย่า ทำความสะอาดอย่างดีเลยเนาะปีโป้เนาะ ลิ้นห้อยเลยลูกชายหล่าลิ้นห้อยเลย บ่ลิ้นห้อยจังไดเนาะหนาวก็หนาวเนาะปีโป้ อากาศมันหนาว พ่อกับพาบักหลาแล่นออกกำลังกายจ้ะมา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  เร็ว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  มันหนาวมันหนาวมันหนาว
ท่านหมาเตะละบางสิ
<laughs> ย่ากวดดินออกจนว่าเปลี่ยนเบิดเลยติปีโป้ เหงาเลย ปีโป้เหงาเลยปีโป้อยู่คนเดียว พี่ๆเขาไปหมดแล้ว พี่ๆเขาไปหมดแล้วปีโป้เล่นคนเดียวเลย ไม่มีเพื่อนเล่นเลย <laughs> มองทางสิติละ เอาเล่นอยู่โน่นนี่ใส่ผู้เดียวก็ได้เฮา ว้า หมู่เขาไปเบิดแอดแลเลยติละ เขาไปให้จ่าบักหลาเลยฮะ ฮะ ปีโป้เมียปีโป้นอนอย่างเดียว ปีโป้เมียแล้ว หลาเมียแล้วมาพี่มา ปีโป้วิ่งไปวิ่งมาลิ้นห้อยเลย โอ้น่ะเสียงไก่กินยังล่ะ เสียงไก่กินอาหารบักหลาตัวน่ะ ไก่น้อยกินยังกินบักหลา ให้ย่างต่อพุ่นน่ะ สิล่ะมันยังค่อยบ่หนาวมันหนาวดิเฮ็ดจังได๋แล้ว มันก็ต้องออกกำลังกายล่ะเนาะปีโป้เนาะ อากาศมันหนาวเนาะ อยู่เฉยๆไม่ได้มันหนาว จักสิไปทางไหนดอกกูบาไง ฮะ สิไปทางไหนดอกพ่อ หึ เหงาเลยจิล่ะบ่มีหมู่โอ้ยหมู่ไปหีจากบักลาแล้ว หมู่กะบ่ท่าบักงง งงเลยปีโป้งงเลย สังเกตการณ์ สังเกตการณ์นี่ยังครับ สังเกตการณ์อะไรครับพี่น้องครับ ฮะ พี่น้องจะสังเกตการณ์อะไรครับ <laughs> มาดเพิ่นน่ะ คักแน่ดอก หมู่เขาบ่ถ่าบักหลาเลยติล่ะ คุณชาย คุณชายไปบ่ทันหมู่เลย <laughs> บึกเลย ปานหมูเพิ่นน่ะ โอ้ย มาแล้ว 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 ร่วมแก๊งมาแล้ว ทั้งแก๊งมาแล้ว มาแล้ว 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 พุ้นน่ะ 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 หมู่อ้ายมาแล้ว เห็นบ่น่ะ มาแล้ว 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 เห็นเจอละ เจอละ พรรคพวกมาแล้ว นั่น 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 หมู หมู ไอ้หมู ไอ้หมูคู่อีกละ มาเฮา ตาเฮา เฮา บ่ต้องไปสนใจกับไอ้หมู ไอ้หมูนิสัยบ่ดีเลย ไอ้หมูคู่ ไอ้หมูติดสาวซะแล้ว ไอ้หมูติดสาว ติดสาวหมีเด้อล่ะ ปีโป้บ่สนใจก็ได้เนาะ ปีโป้เนาะ เฮาเข้าในเฮือนก็ได้ เล่นในเฮือนเฮาก็ได้เนาะ โป้เนาะ มาทางนี้ มาทางนี้ เร็ว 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 เฮ้อล่ะ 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตาย ชิ่งอ่ะ ชิ่งอ่ะ บ่ต้องมายุ่งกับปีโป้เลย ไอ้หมูอ่ะ ไอ้หมูคู่ปีโป้นั่นล่ะ เมียแล้วติลูก ปีโป้เมียแล้ว ไปป้อนนอนพักก่อนบัดทีนี้ เซาเมียแล้ว ล้าแล้ว ย่างจนลืมแล้ว อีพ่อพาย่างโดนคักหลาย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เอฟซีทุกๆ ท่าน กดไลค์กดแชร์ให้บักหลา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ